เวลาประมาณตีหนึ่งกว่าผมนี่ครับผม นอนดึกตื่นเช้านะครับผม ก็อันนี้นั่ง ประกอบปืนไฟฟ้าให้ลูกค้านะครับเสียงเริ่มไปแล้ว ครับผมก็เป็นปืนงบเบาๆครับผมนี่ยังเป็นหัว อ่านี่เขาเรียกว่าหัวทามิยานะครับผม จะให้ดีต้องใส่หัวดีนนะครับผมแต่อันนี้ลูกค้างบน้อย นะครับผมนี่ นะครับผม ปืน ประกอบปืน เอ็ม สี่ นะครับผม ก็อะไรกองเยอะแยะมากมาย นะครับผมเอ่อนี่มี อันนี้เขาเรียกว่าตัวแปลงนะครับผมแปลงจากตรงนี้จากทามิยามาเป็นหัวดีนนะครับผมก็ นั่งประกอบอยู่นะครับผมอันนี้กำหนดส่งอีกประมาณวันที่แปดนะครับผมส่งงานลูกค้านะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้นี่จะเห็นว่าน้ำที่ผมกินไปนะครับผม อันนี้ก็ ตัวนี้ปืนใหม่ครับผมค่า อี เอ็น ซี เป็น ตัวอะไรอะ Novak Novak เออ Novak เอ็น สี่ นะครับผมนี่ Novak เอ็น สี่ ไก่ตรงนะครับผมนี่เปลี่ยนไก่ตรงมา นั่งนะครับผมนั่งทำงานอยู่โอเคนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆทำไป ครับผมนอนดึกตื่นเช้านะครับผมคงไม่มี โจรที่ไหนนะครับผมมานั่งทำงานแบบนี้หรอกครับเนาะ ก็หลายลูกค้านะครับผมหน้าใหม่ๆที่ ทักมาถามนะครับผมว่ามีปลายทางไหมแล้วผมบอกว่าไม่มีก็ หาว่าผมเป็นโจรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็นี่ให้ดูนะครับผม นั่งทำงานนะครับผมโจรนั่งทำงาน โอเคโอเคฝันดีครับทุกคน